สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับ Thai Military เราก็มีข่าวดีนะครับที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆในช่องของเราได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ F35 ของกองทัพอากาศไทยครับ ในวันนี้นะครับแอดมินก็มีข่าวดีนะครับก็คือ เรื่องค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ F35 นั้นไม่แพงอย่างที่คิดครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับแอดมินก็ได้ไปอ่านข้อมูลมาจากเพจ Facebook ส่วนตัวของคุณอานะครับบก.สมพงษ์นุนอาสานะครับ ซึ่งท่านก็ให้เหตุผลนะครับที่ดีมากๆเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของ F35 นะครับ จะว่าไปแล้วก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของความกังวลนะครับในเรื่องของ F35 นั้นนอกจากราคาค่าตัวของเขาที่ค่อนข้างจะแพงแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินนั้น เรียกได้ว่ามากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายณปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ที่ชั่วโมงละเกือบ ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางด้านบก.นะครับคุณอาสมพงษ์นนอาสานะครับก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าณปัจจุบันนี้นะครับเครื่องบินรบแบบ F35 นั้นได้มีการผลิตไปแล้วนะครับมากถึง750 เครื่องครับซึ่งคาดว่านะครับภายในปีพ.ศ. 2566 นั้นค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินจะลดลงเหลือ 30,000 เหรียญหรือราวๆ 930,000 บาทครับและในปีพ.ศ. 2568 นั้นทางบริษัท Lockheed Martin นะครับก็ได้คาดว่าพวกมันจะมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินเพียง 25,000 เหรียญสหรัฐครับซึ่งก็จะประมาณ 775,000 บาทนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมทางด้านบก.สมพงษ์นุนอาสานะครับก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดประเทศไทยนะครับสั่งซื้อ F35 ในปีนี้นะครับทางเราก็จะได้รับนะครับเครื่องภายใน 5-7 ปีครับซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นนะครับก็คาดว่ายอดผลิตของ F35 นั้นก็จะมีราวๆ 2,000 เครื่อง ซึ่งก็เชื่อว่าค่าใช้จ่ายนะครับน่าจะลดลงมาอีกโดยจะเหลือเพียงประมาณ 20,000 กว่าเหรียญนิดๆนะครับหรือราวๆ 620,000 บาทเท่านั้น ซึ่งก็เชื่อได้ว่าเป็นสิ่งที่ทางกองทัพอากาศไทยนั้นจะสามารถบริหารจัดการค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ได้อย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมมันยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในด้านของราคาค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแอดมินก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเข้าไปอ่านที่ต้นโพสนะครับต้นฉบับของคุณอาบก.สมพงษ์นุนอาสานะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะครับต่อชั่วโมงบินของ F35 นะครับที่ มีผลค่อนข้างบวกในระยะยาวนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินมองว่าการที่เราซื้อเครื่องบินรบในเจนที่ 5 นะครับเครื่องบินรบในเจนใหม่เข้ามาความน่าเชื่อถือต่างๆนะครับมันก็จะมีสูงนะครับเพราะว่าทางอาวุธยุทโธปกรณ์จากทางสหรัฐนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าพวกมันมีอายุใช้งานที่ยาวนานนะครับแล้วก็ บริการต่างๆก็มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับอย่างเช่นเครื่องบินรบ F-16 หรือแม้กระทั่งรถถังต่างๆที่เราเคยได้ใช้กันมานั่นเองครับ และนอกจากกองทัพอากาศไทยนะครับที่ให้ความสนใจกับเครื่องบินรบแบบ F-35 นั้นยังมีกองทัพอากาศอินโดนีเซียนะครับก็เคยได้แสดงความต้องการที่จะครอบครองเครื่องบินรบแบบ F-35 เช่นเดียวกันครับซึ่งก็เคยมีข่าวในปี 2020 นะครับว่าอินโดนีเซียนั้นได้ตัดสินใจยกเลิกนะครับที่จะเดินหน้าจัดหาซู 35 จากรัสเซียครับโดยมุ่งมาให้ความสนใจกับ F-35 แทนนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเราจะมีโอกาสได้ใช้ F-35 หรือไม่นะครับโครงการนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ด้วยนะครับและในวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ